เอามาดูความคืบหน้ากรณีฆ่าฝังดินนายจ้างหน่อยนะคะที่ก่อเหตุโดยนายตาลนะคะที่แม้กระทั่งแม่เขาสาปแช่งว่าให้ไปโดนรถชนตายล่าสุดได้ตัวเขาแล้วนะคะหลังจากที่ไปก่อเหตุฆ่าคุณโรจน์นฤเบศหัสดินเดชดำรงอายุ53ปีแล้วก็ฝังเอาไว้ในบ้านเลยนะคะที่นนทบุรีคนก่อเหตุย้ำอีกทีชื่อนายทัศพงศ์สุพรหมอินทร์หรือว่านายตาลอายุ32ค่ะซึ่งก็เป็นลูกจ้างของผู้ตายอีกทีหนึ่งนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยแกะรอยจากกล้องวงจรปิดว่าเขาเข้ามาจากนนทบุรีมาที่กรุงเทพหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปตามจนกระทั่งพบว่าเขาไปอยู่ในซอยพร้อมพันธ์ประชาสงเคราะห์เป็นบ้านเพื่อนสนิทของเขาเองนะคะคือไม่มีที่จะไปเลยหนีไปอยู่กับเพื่อนตำรวจตามไปรวบได้ปรากฏว่าพอสอบถามถึงสาเหตุที่ฆ่าเขาก็บอกว่าคือเขาถูกทำร้ายก่อนเขาอ้างแบบนี้นะคะแต่คนตายพูดไม่ได้แล้วนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือผลัดกันนวดตัวกันซึ่งทำกันเป็นปกติอยู่แล้วเขานวดหลังให้นายจ้างนายจ้างนวดตัวให้เขาแบบนี้จังหวะที่นายจ้างนวดเขาโดนนายจ้างทำร้ายจากข้างหลังมาก่อนอ้างแบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้เรื่องมีปัญหาความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือเคยร่วมเพศอะไรกับผู้ตายไม่มียืนยันแบบนี้มันเป็นเรื่องของการนวดกันเฉยๆแต่ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่า ถูกเบี้ยวค่าจ้างแล้วก็ค่าจ้างที่ให้เนี่ยยังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำซึ่งหลังจากที่นายจ้างเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็เอาเชือกมัดเอวผู้ตายแล้วก็ลากร่างไปหลังบ้านเอาจอบขุดดินแล้วฝังเสร็จปั๊บเนี่ยก็ยังอยู่ในบ้านอีก2วันจนกระทั่งลูกเขามาตามก็นั่นแหละค่ะก็เลยหนีไปนะคะก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยยืนยันว่าเขาก็เสียใจเขาทำลงไปเนี่ยเขาไม่ได้วางแผนมาก่อนแต่มันมีปัญหาอยู่หลายครั้งเคยโดนผู้ตายทำร้ายบ่อยๆค่าจ้างได้วันละ100 ถึง 150 บาทไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำเองนะคะและไอ้ที่ในคลิปมาตะโกนว่านักฆ่าเป็นนักฆ่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาตะโกนว่าเขาเป็นนักฆ่าเพราะเขาเล่นเกม ROV หมายถึงฆ่าในเกมบอกแบบนี้ฟังเสียงของเขาหน่อยนะคะ
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
เสียใจกับเรื่องที่เกิด
ครับ
วางแผนมานานไหม
ผมที่จริงก็ไม่ได้วางแผนครับคือมีปัญหากันหลายครั้งก็เลย ผมก็คือโดนลอบทำร้ายก่อนครับ
ตาลทำไมต้องบอกว่าเราเป็นนักฆ่าด้วยอะครับคือเมาหรือว่าเมายาอะไรยังไง
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผมชอบเล่น ROV ครับเรื่องทั้งรายได้แล้วหลายๆอย่างครับ ใช่ครับก็คือว่าเขาไม่ได้ให้ค่าแรงขั้นต่ำกับผมประมาณวันละ100วันละ50แล้วที่เขาสัญญาว่าถ้างานเสร็จหมดแล้วเขาจะให้ผมเป็นพ่อบ้าน
แต่เขาไม่ทำหรอ
ไม่ตกตามสัญญา
ตำรวจสรุปนะคะเรื่องของการตายในครั้งนี้บอกว่ามีปัญหากันเรื่องส่วนตัวผู้ต้องหาใช้พัดลมตีหัวผู้ตายใช้หมัดใช้เข่าทำร้ายร่างกายต่อจนถึงแก่ความตาย
ที่จริงก็ไม่ได้วางแผนครับ คือมีปัญหากันหลายครั้ง
แล้วไปขุดหลุมหลังบ้านแล้วก็เอาไปฝังทำพิธีจุดธูปเอาเครื่องเซ่นมาวางไว้ตามความเชื่อสภาพศพซี่โครงหัก3ซี่เพราะโดนเข่ากระแทกลักษณะแบบจงใจให้ตายแล้วก็เอาหมัดชกตามใบหน้าจนฟันหักเอามือบีบคอจนกล่องเสียงแตกแล้วผู้ตายก็ขาดอากาศหายใจหลังจากนั้นก็ยังอยู่ในบ้าน2วันอย่างที่ว่านี้
ก็เลย ผมก็คือ
ครับ
จังหวะที่นำตัวไปทำแผนเสร็จเนี่ยนะคะลูกสาวของผู้ตายมาด้วยค่ะในจังหวะนี้เดี๋ยวดูหน่อยนะคะ
เพราะมึงอ่ะ กูต้องอยู่ตัวคนเดียวอ่ะคนในเมืองมันไร้ค่าเท่ากับพ่อกูอีก กูถามว่ามึงทำพ่อกูทำไม แล้วตอนมึงทำเขาอะ มึงบอกว่าอยากให้กูแตะลงกับมึงแล้วมึงทำเขาอะมึงถามเขาบ้างไหม มึงไม่พูดกับนักข่าวอะ ไม่เป็นความจริงสักอย่าง กูอะมีพยานหลักฐานทุกอย่างมึงอะไปอยู่ในบ้านเขามึงไม่แหกตาดูมันมีกล้องวงจรปิดอะ โง่หรือเปล่าควาย
เนี่ยค่ะก็อันนี้คือทำแผนเสร็จก็มาอยู่ในห้องขังแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเขาก็ดูไม่เครียดอะไรนะตอนที่ถูกคุมตัวเข้าห้องขังไปแล้วมีแค่พูดว่าหิวข้าวแล้วก็ลุกนั่งสมาธิเท่านั้นเองค่ะ
อืม